หลังคาทรงโมเดิร์นหมาแหงนแบบบ้านๆทั่วๆไปอ่ะนะครับวันนี้ผมทำอยู่แถวอุดรธานีนะครับ คือบางท่านนะครับประเมินราคาด้วยสายตานะครับ บางทีนี่อาจจะผิดพลาดเยอะนะผมเปรียบเทียบบ้านหลังนี้แล้วกันนะก็งานโครงสร้างเสาหล่อธรรมดานะฐานแผ่นะผม เป็นหลังคา ทรงโมเดิร์นหมาแหงนแบบทั่วๆไปนะปกติเราก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ แต่บ้านหลังนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ ก็เหมือนกันกับหลาย ๆ หลังนะครับ เพียงแต่ว่าบางอย่างที่ไม่ปกตินะผมก็คืออย่างเหล็กนี่ใช้ค่อนข้างจะหนาอยู่นะครับ ผมเหล็กหลังนี้นะครับ คือค่อนข้างจะได้มาตรฐานนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ตัวแผ่นหลังคานะครับ ท้องแผ่นหลังคาเนี่ยจะใช้ พี ยู โฟม สอง นิ้วนะครับ ของ BlueScope ด้วยนะครับผมนะครับของ BlueScope ก็ เป็นอันว่ารู้กันนะครับสำหรับช่างก็คือเป็นตัวที่ราคาที่สูงนะครับ แผ่นหลังคาก็เหมือนกันนะผม เพราะว่าจุดประสงค์ของเจ้าของบ้านที่ทำหลังคาทรงโมเดิร์นหมาแหงนเนี่ยเพื่อ จะวางตัวแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับบนหลังคาทั้งหมด แต่ว่าต้องการความความเย็นนะครับก็คือไม่ให้บ้านร้อนแล้วก็ติด พี ยู โฟม สอง นิ้ว แล้วก็แผ่นฝ้าก็เป็นแผ่นมีฟอยล์อีกนะครับผมเพราะฉะนั้น การประเมินราคาด้วยสายตานะครับ บางทีเรามองเห็นภายนอกนะครับเราอาจจะประเมินราคาไม่ถูกนะผมเพราะบ้านหลังนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้ว เรื่องหลังคานะครับ แพงกว่าบ้านธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปประมาณ สองถึงสาม เท่าเลยนะครับผม